สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะครูก็จะมาแสดงการบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับระบบซื้อตามโจทย์กิจกรรมเสริมทักษะหน่วยที่ 7 วันที่ 20 พฤศจิกายนนะคะ สินค้าที่ซื้อจากบริษัท SV จำกัด เมื่อวันที่ 19 ตามใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้เลขที่ SV02 พบว่า DeskJet Printer มีตำหนิจำนวน 1 เครื่อง ได้แจ้งให้บริษัท SV รับทราบแล้วแต่ว่าไม่ได้คืนสินค้านะคะ บริษัทจึงลดราคาสินค้าให้ 1,000 บาท ได้รับใบลดหนี้ใบกำกับภาษีเลขที่ 002 รายการนี้เราไปดูวิธีการบันทึกบัญชีในโปรแกรม Smartbiz กันนะคะ ที่หน้าต่างโปรแกรม Smartbiz นะคะ ที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้า เรามาเลือกเมนูเป็นใบลดหนี้ซื้อเชื่อนะคะ หรือถ้ากด Workflow ก็คือเลือกเมนูใบลดหนี้สินค้าซื้อเชื่อนะคะ กดโอเคค่ะ กด F3 เพิ่มนะคะ ใส่ตรงช่องเลขที่อ้างอิง เราได้รับใบลดหนี้เลขที่ 002 มานะคะ ใส่เลข 002 ตรงนี้ ใส่วันที่เอกสารค่ะ ผู้ขายคือบริษัท SV Enter เลือก SV มานะคะ ตรงช่องนี้เราจะต้องค้นเอกสาร ก็คือใบแจ้งหนี้ที่เราซื้อสินค้ามานะคะ กดตัว Y ค่ะ แล้วก็เลื่อนมาตรงช่องเลขที่ภายในกดจุดแล้ว Enter นะคะ เราไปเลือกเอกสารเลขที่ SV02 ตามที่โจทย์ระบุไว้นะคะ กด Enter เลือกค่ะ แล้วกดโอเคค่ะ ตรงนี้จะขึ้นหน้าต่างถามมาว่าต้องการลดจำนวนหรือไม่ หมายความว่าถ้าเรามีการส่งคืนสินค้าจะต้องเลือก yes นะคะ แต่ถ้าไม่มีการส่งคืนสินค้า เราจะต้องเลือก no ในโจทย์ของเราเขาบอกว่าไม่ได้คืนสินค้า เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องกด no นะคะ โปรแกรมจะดึงเอกสารใบส่งของขึ้นมาให้เรานะคะ เราก็ไปลบรายการที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะคะ เอาเมาส์ไปคลิกที่ลำโพง กด F3 ลบสินค้านะคะ ไมโครโฟนก็ไม่เกี่ยว กด F3 ลบนะคะ เครื่องเล่น DVD ก็ไม่เกี่ยว กด F3 ลบ เหลือเฉพาะ DeskJet Printer ที่มีตำหนิจำนวน 1 เครื่อง แต่เราไม่คืนสินค้า เพราะฉะนั้นตรงช่องจำนวนตรงนี้ใส่เป็น 0 นะคะ กดโอเคค่ะ บริษัทลดราคาสินค้าให้ 1,000 บาท ให้เราเอาจำนวนเงิน 1,000 บาทมาใส่ตรงช่องมูลค่าสินค้าตรงนี้นะคะ 1,000 ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกด F10 บันทึกนะคะ โปรแกรมก็จะไปลงบัญชีให้ที่สมุดรายวันซื้อเชื่อม โดยลงบัญชีเดบิตเจ้าหนี้การค้า เครดิตสินค้าส่งคืนและส่วนลดและภาษีซื้อให้นะคะ เมื่อตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วกด F10 บันทึกค่ะ กด No นะคะ แล้วก็ Escape ออกค่ะ